สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้อยู่กับเรานักปั่นออนไลน์และเว็บสบายเก้าเก้าเหมือนเดิม เราก็มีกิจกรรมดีๆรับเงินฟรีๆมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมวงล้อพารวย โบนัสสูงสุดหนึ่งร้อย โดยเงื่อนไขของกิจกรรมวงล้อพารวยก็คือ เมื่อทำ turnover ครบหนึ่งร้อยต่อวัน ติดต่อกันห้าวัน มีสิทธิ์หมุนวงล้อพารวยหนึ่งครั้ง โดยเพื่อนๆต้องเช็คดู turnover ในแต่ละวันนะ ถ้าทำครบหนึ่งร้อยก็จะเป็นไฟสีเหลือง ถ้าทำไม่ครบก็จะเป็นไฟสีแดง โดยแถบแสดงยอด turnover เนี่ยจะอัปเดตทุก สิบห้า นาที เมื่อถึงเวลาที่เพื่อนๆได้หมุนวงล้อ ยอดเงินจะคูณจำนวนเท่าเท่ากับโบนัสทั้งหมดที่ได้รับ แต่เพื่อนๆจะสามารถรับโบนัสได้ก็ต่อเมื่อมียอดเงินน้อยกว่า ห้า บาทนะ โดยเงื่อนไขการถอนเงินเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นได้ทุกเกมบนเว็บ แล้วก็ทำยอด สอง เท่าของโบนัส แล้วก็ถอนเงินได้เลย โดยวันที่เราอัดคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่สองแล้วเนาะเพื่อนๆที่เราเล่นต่อเนื่องมา ยังไม่ได้หมุนหมุน เราก็ทำ turnover ให้ครบหนึ่งร้อยต่อวันนะเพื่อนๆ เพื่อจะได้ครบตามเงื่อนไขของเขา โอ้ เราได้มาเจ็ดสิบ หมุนต่อ หมุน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  ยังไม่ได้ ยังไม่ค่อยแตกเลยนะเพื่อนๆวันนี้เกมนี้ ได้ไหม ยังไม่ได้ หมุนต่อไป มาลุ้นนะ ยัง ยังไม่ได้เลย โอ้โห แล้วก็หมุน หมุน หมุน ไม่ค่อยแตกนะเพื่อนๆวันนี้ ยังไม่มีโชคเลย โอ้ จะได้ไหม จะได้ไหม ยังไม่ได้ จะได้ไหม เออหมุนต่อไป มาลุ้นนะคะว่าจะขึ้นไหม โอ้ ยัง ยัง ได้ไหม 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 โอ้ ได้ โอ้โห หมุนต่อ เราก็จะเล่นต่อเนื่อง ห้า วันนะเพื่อนๆ เพื่อรับรางวัลวงล้อพารวย แต่ตอนนี้ยังไม่มีโชคเลยวันนี้ โอ้ งั้นพอก่อน วันนี้พอก่อน มาเพื่อนๆเล่นต่อเนื่องเนาะ นี่ก่อนที่สามแล้ว ครั้งแรกแตกไหม โอ้ ยัง ยังไม่แตกนะ ยังไม่แตก วันนี้เราก็จะทำ turnover ให้ครบหนึ่งร้อยนะ เพื่อจะได้ครบตามเงื่อนไข โอ้ ได้มา โห ได้มาสามร้อยแล้วเพื่อนๆ อ่ะหมุนต่อไปโชคกำลังมาแน่ๆ โอ้ ยังนะ โห ได้ ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกห้าร้อยบาท โอ้โห คนมันดวงดีนะวันนี้ ไม่เหมือนเมื่อวาน หมุนต่อ ยัง ยัง ได้ไหม ยัง หมุนต่อ ได้มาหนึ่งบาทเพื่อนๆ ไปต่อ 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 ยังเนาะ โอ้ ได้ไหม ยัง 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 โอ้ โอ้ ได้มาแล้ว ได้มาสิบบาทนะเพื่อนๆ ไปต่อ ไปต่อ ได้ไหม อ๋อ ยัง เราเล่นครบห้าวันตามเงื่อนไขแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมารับรางวัลกัน ก็กดไปที่ภารกิจ แล้วก็รายการรางวัลนี่ไง แล้วก็จะมีวงล้อพารวยได้รับรางวัลก็กดรับเลย นี่เราก็จะมาเจอหน้านี้แล้วก็มาหมุนวงล้อกัน หมุนหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆ หมุนแล้ว จะได้ยังไงนะ ลุ้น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  โอ้โอ้โอ้หกนะ แล้วก็คูณห้า แล้วก็ได้สามสิบบาทเพื่อนๆ แล้วก็ได้เงินมาฟรีๆเลยสามสิบบาท เอาไปใช้เล่นได้ทุกเกมเลยนะเพื่อนๆ อย่าลืมมาเล่นกันนะเพื่อนๆ วงล้อพารวยเล่นติดต่อกันห้าวัน รับโบนัสสูงสุดหนึ่งร้อยบาท ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นักปั่นออนไลน์นะคะเพื่อนๆ